เอลเลียต สเลสเซอร์ เพิ่มอัตราการชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาในการแข่งขันรอบตัดสินในฤดูกาลนี้ ด้วยการเอาชนะในรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ หก และเอาชนะจัดทรัมป์มือวางอันดับหนึ่งของโลก สี่ ต่อ สาม เฟรม ในรายการ BetVictor English Open ที่เมือง Brentwood ผลงานอันยอดเยี่ยมของสเลสเซอร์ ในการแข่งขันสนุกเกอร์มาสเตอร์ซาอุดีอาระเบียที่ผ่านมา ทำให้เขาเอาชนะแชมป์โลกได้ สาม คน ก่อนเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ นักสนุกเกอร์จากไทไซด์ผู้นี้ เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ ห้า ต่อ สี่ เฟรม ก่อนที่จะเอาชนะสจวตบิงแฮม และมาร์ควิลเลียมส์ หก ต่อ ห้า เฟรมติดต่อกัน หลังจากนั้นเขาตกรอบในรอบ สี่ คนสุดท้ายโดยฝีมือของนิวโรเบอร์สัน ตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา สเลสเซอร์ชนะไปแล้ว สิบสาม ครั้งจาก สิบแปด เฟรมตัดสินล่าสุด นักสนุกเกอร์วัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้จะพบกับมาร์คอัลเลนในรอบรองชนะเลิศ สเลสเซอร์เคยเข้ารอบรองชนะเลิศการจัดอันดับมาแล้วถึง ห้า ครั้ง โดยไม่เคยประสบความสำเร็จในการจัดอันดับใด ๆ มาก่อน และได้เข้าชิงชนะเลิศการจัดอันดับเป็นครั้งแรก ชัยชนะในวันพรุ่งนี้จะทำให้เขามีโอกาสอีกครั้งในการคว้าชัยชนะครั้งนี้ สเลสเซอร์คว้า สอง เฟรมแรกในช่วงบ่ายนี้ และนำในเฟรมที่ สาม หกสิบแปด ต่อ ศูนย์ ก่อนที่ทรัมป์จะเบรก หกสิบเก้า แต้ม กลับมาสู่เกมได้อีกครั้ง ในขณะที่ตามหลังอยู่ สอง ต่อ หนึ่ง เฟรม ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อทรัมป์คว้า สอง เฟรมถัดมานำ สาม ต่อ สอง เฟรม อย่างไรก็ตาม แต้ม เจ็ดสิบเก้า และ หกสิบสี่ แต้ม ก็เพียงพอที่จะทำให้สเลสเซอร์คว้า สอง เฟรมรวด และเข้าเส้นชัยได้ หลังจากนั้นเขายอมรับว่าความปรารถนาอย่างกล้าที่จะคว้าแชมป์ยิ่งเพิ่มแรงกดดัน มันยากลำบากมาก เพราะปู่ของผมต้องเดินทางไปกับผมทุกที่ ท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว และผมรู้ว่าท่านคงไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป หวังว่าท่านจะอยู่ที่นี่ไปอีกนาน แต่ท่านก็คู่ควรกับตำแหน่งนี้มากกว่า ท่านขับรถพาผมไปไหนมาไหนตั้งแต่ผมอายุ เก้า ขวบ ผมอยากอยู่ในตำแหน่งที่มอบถ้วยรางวัลให้ท่าน เงินทองไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่อเทียบกับถ้วยรางวัล ผมจะยังคงเคาะประตูต่อไป พยายามเต็มที่แล้วรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น สเลสเซอร์ นักสนุกเกอร์หมายเลข ยี่สิบสาม ของโลกกล่าว ทุกเกมมันยากหมดแหละ คุณไม่มีทางมาถึงจุดนี้แล้วเจอใครมาแบบฟลุกๆหรอก ผมจะทุ่มสุดตัวแล้วดูว่าจะพาผมไปได้ไกลแค่ไหน